สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปล่อยสกุชชี่ในราคาถูกๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ N I C H A K O R N นะคะ G U I G A R ค่ะ ส่วน Facebook ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อนิสากรอุคามีค่ะ ค่ะ ไปดูสกุชชี่ชิ้นแรกเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมินิบันกุเดทามะสีเหลืองนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ซื้อมาใหม่เลย ซื้อมา ยี่สิบ บาท ขายให้ สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมินิเหมือนกันนะคะ เป็นบันอิโมจิหรือเปล่า ไม่รู้อะสีเหลืองนะคะ ซื้อมา สิบห้า บาทค่ะ แต่ตำหนิเยอะเนาะ เป็นสี แล้วก็ขุ่นๆด้วยนะคะ ขายให้ สิบ บาท แต่ถ้าเกิดใครว่าแพงเกินไปก็สามารถต่อราคากับเราได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ เป็นละละละราดซอสด้วยงาดำนะคะ ไม่ slow นะคะ แต่น่ารักเก็บไว้สะสมที่บ้านได้ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ กล้องสั่นค่ะ เป็นค่ะ ก็จะเป็นไซส์ medium นะคะ เป็น bun หน้า หน้าหายนะคะ ไม่มีหน้า คือเราได้ลอกหน้ามันออกไปนะคะ เพราะว่ามันเกะกะมากๆเลย ซื้อมา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ขายให้ สิบห้า แล้วกัน สโลว์มากๆเลยค่ะ คือหน้าลอกๆนะคะ คืออันนี้ได้มาจาก เออ จากเด็กบ้านอยู่กำลังสองค่ะ คือรางวัลปลอบใจค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น อุ้ยลืมนะคะ ไซส์มินิค่ะ ขออนุญาตนะคะ กล้องสั่นค่ะ มินินะคะ ลืมแนะนำเป็นรับลิ้นนะคะ เป็นดับบันรับลิ้นนะคะ ซื้อมา สามสิบเก้า บาท จากร้านมนทิพย์นะคะ แต่มันดำมากๆเลยค่ะ ตำหนิก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือดำค่ะ จาก สามสิบเก้า เราลดให้เหลือ สิบห้า แล้วกันค่ะ ลดเยอะมากๆเลยใช่ไหม ชุบ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นโดนัทนะคะ แบบไซส์มินิ สโลว์นิดนึงนะคะ ค่ะ ซื้อมา ยี่สิบห้า บาทนะคะ <coughs> ซื้อมา ยี่สิบห้า บาท คือมันดำ ดำนิดเดียวนะคะ ดำ เราขายให้สิบ สิบห้าแล้วกัน ก็ไม่แพงใช่ไหม ถ้าเกิดใครบอกว่าแพงก็สามารถต่อราคาได้นะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น เออ เป็นมินิโดนัทช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ซื้อมายี่สิบห้านะคะ ขายให้ มันก็ไม่มีตำหนินะ แต่ขอลดให้ละกัน ยี่สิบห้า ขายให้สิบห้าละกันค่ะ ก็ไม่มีตำหนิอะไรมากนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นไซส์ medium โดนัทนะคะ ค่ะ อันนี้ซื้อมายี่สิบนะคะ แต่ตำหนิ นี่ค่ะตำหนิ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ มันเป็นมาให้อยู่แล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้สามารถอันนี้ได้ ค่ะ อันนี้ซื้อมายี่สิบนะคะ ขายให้ สิบห้าละกันนะ แต่ถ้าใครอยากให้แพ็คถุงให้ก็ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นโดนัทไซส์มินินะคะ เป็นนุ่มนิ่มมาก น่ารักน่ารักนะคะ เอาไปห้อยโทรศัพท์ได้เลย ค่ะ อันนี้ซื้อมา ยี่สิบกว่าบาทเนาะ ค่ะ เราลดให้เหลือสิบบาทนะคะ เพราะว่ามันจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น เฮดเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ ไม่รู้อะเป็นมิกกี้เมาส์ อันนี้ซื้อมายี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทนะคะ หน้ามันลอก แล้วก็สีก็ลอก แล้วก็มีสีตรงนี้นะคะ จากยี่สิบห้าบาท <coughs> เราลดให้สิบห้าบาทนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เอ้ย อันนี้ลืมรีวิวนะคะ นี่ก็เป็นโดนัทชิ้นใหญ่ค่ะ เป็นฝาแฝดคู่กับอันนี้เลย อันนี้ซื้อมายี่สิบห้า เท่าๆกับอันนี้เลยแหละ นะคะ ก็ตำหนิก็ไม่มีนะ เหลือให้สิบห้าบาทกันค่ะ สิบห้าบาทนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นปังแผ่นแนวนอนนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ ค่ะก็จะเป็นซอสราดพร้อมท็อปปิ้งนะคะ ค่ะ ตรงนี้สายมันก็จะหลุดนะ คือหลุดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ อันนี้คือไม่เคยแกะเลยนะคะ ดูแพ็กเกจ เรียบมาก อันนี้ซื้อมายี่สิบห้านะคะ คือมันแพงซื้อจากกรุงเทพนะ จากยี่สิบห้าเราลดให้เหลือสิบบาท สิบบาทนะคะ ราคาถูกๆเลย ค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็น ปังแผ่นแนวตั้งนะคะ เป็นปังแผ่นปอมปอมบุรีนะคะ ราดด้วยซอสช็อกโกแลต สโลว์นิดนึงนะ ตอนแรกก็ น่ารักมาก ตำหนิค่ะก็คือรอยดำด้านหลัง ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีแบบตำหนิบ้าง อันนี้ซื้อมายี่สิบห้าเหมือนกันเลย ลดให้สิบห้าบาทนะคะ สิบห้าค่ะ ค่ะต่อไปค่ะจะเป็นปังแผ่นแนวตั้งนะคะ เป็นรูป รูปหัวของอีโมจินะคะ หน้ายิ้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดำๆด้านหลัง ค่ะ แค่นี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกด ซื้อมายี่สิบห้าราคาเดียวกันเลย พอซื้อร้านเดียวกันนะคะ ขายให้สิบห้าบาทนะคะ สิบห้าบาทค่ะ กล้องอาจจะจะสั่นนิดนึงนะคะ คือกล้องปวดมือเนาะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นแบบคุกกี้นะคะ แมงก็แครกเกอร์นี่แหละ เป็นรสสีเขียวใบเตยหรือเปล่า คะ มันก็จะเป็นหน้าลอกๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะลอกๆแบบนี้นะคะ มันจะคล้ายๆกับยืดได้อะ <laughs> นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ สโลว์ไปห้อยอะไรได้ตามสบายเลย อันนี้ขายให้ห้าบาทนะคะ ยี่สิบห้าค่ะ ห้าบาทละกันเนาะ ต่อไปค่ะ เมลอนบันค่ะ ไซส์จัมโบ้นะคะ ไซส์จัมโบ้ค่ะ ค่ะ อันนี้ซื้อมาห้าสิบนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ ขายให้ห้าสิบแล้วกันนะคะ คือว่า มันไม่ ค่ะ มันไม่มีตำหนินะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะแพ็คให้นะ แพ็คแบบสแน็คให้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ เป็นหน้าแบบนี้ ค่ะนุ่มนิ่มค่ะ คืออันนี้มันก็หลุดออกไปนะคะพวงกุญแจของเขาหลุดออกไปขายให้ห้าบาทละกันค่ะ ต่อไปค่ะ แป๊บนึงนะคะ จะเป็นปังปอนแบบไซส์มินินะคะ ไม่ slow น่ารักน่ารักจิ๋วๆค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ซื้อยี่สิบบาทค่ะ ขายสิบห้าแล้วกันค่ะ